บุคคลที่แข็งแกร่งกว่าพลเรือเอกจะมีใครกันบ้างมาลองรับชมกันดีกว่า สำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนอกจากโจรสลัดแล้วนะครับเหล่าทหารเรือก็มีความสําคัญมากๆเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพลเรือเอกนะครับก็มักจะเป็นบุคคลนะครับที่หลายคนเนี่ยก็ไม่น่าจะชอบหน้าสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าก็ได้ไปขัดกับพวกพระเอกสิแน่นอนแหละครับว่าวันนี้ผมก็เลยมาจัดอันดับแล้วกันนะครับ8บุคคลนะครับที่ว่ามีความแข็งแกร่งนะครับเหนือกว่าพลเรือเอกจริงๆมันมีมากกว่า8คนนะครับแต่ว่าเหตุผลว่าทําไมเนี่ยเอามาแค่8คนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปบอกแล้วกันโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรับชมนะครับย่าาามมกกกดนวเรรัับชี แปดบุคคลที่แข็งแร่งกว่าพลเรือเอกจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลย เริ่มต้นที่คนที่1น,นะครับโกดีโรเจอร์แน่นอนแหละว,ว่าโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดนะครับความเก่งกาจและความสามารถของเขาก็ไม่น่านะฮะจะเป็นสองรองใครอยู่แล้วและเขานะครับก็สมควรที่สุดแล้วล่ะครับที่เขาจะเป็นบุคคลนะครับที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วนะเท่าที่วันพีทเคยมีมาเพราะการที่เขานะครับสามารถเป็นราชาโจรสลัดได้มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับหรือว่าไปจับฉลากมาอย่างแน่นอนมันเป็นความสามารถของเขานะครับที่สุดแสนจะแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิหรือว่าการใช้เพลงดาบของเขาที่ โคตรจะดีเลยนะครับอีกทั้งยังเป็นบุคคลนะครับที่มีค่าหัวเยอะที่สุดแล้วเท่าที่วันพีทเคยปรากฏมามันก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วแหะครับว่าวีรกรรมวีรเวรของเขากับกองทัพเรือมันมากแค่ไหนนะครับกองทัพเรือนะครับยังไม่สามารถจับตัวเขาได้เลยจนกระทั่งนะครับเขาต้องมอบตัวให้กับกองทัพเรือนะครับเนื่องจากว่าเขาทราบดีแหละครับว่าเขาใกล้ตายอยู่แล้วนะครับเขาจึงทําการมอบตัวนะครับคิดดูแล้วกันว่าหากโรเจอร์ไม่มอบตัวนะครับกองทัพเรือเนี่ยใครมันจะมาสู้กับโรเจอร์ได้นะครับความเก่งของพี่แกความท ว่าความเป็นตำนานของโรเจอร์นะครับก็ไม่น่าแปลกหรอกครับที่เขาจะเก่งกว่าพลเรือเอง มาที่คนที่2พลเรือโทกราฟถ้าพูดถึงว่าคนในกองทัพเรือคนไหนนะครับที่จะสามารถต่อสู้กับโรเจอร์ได้ดีสูสีที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับวีรบุรุษกองทัพเรืออย่างพลเรือโทกราฟความสามารถของเขานะครับมันมากเกินกว่านะครับที่เขาจะเป็นเพียงแค่พลเรือโทเท่านั้นแต่เป็นเพราะว่ากราฟนะครับไม่อยากอยู่ภายใต้นะครับเผ่ามังกรฟ้านะครับจึงทําให้เขานะครับไม่ยอมรับในการที่จะเป็นพลเรือเอกโดยเขานะครับขอเป็นเพียงแค่พลเรือโทเท่านั้นนะครับ5ขี้ของกราฟว่ากันว่านะครับเป็นบุคคลที่มี ีฮาคี้เนี่ยะดับแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับจนสามารถนะครับต่อสู้กับโรเจอร์ได้อย่างสูสีและเขานะครับก็เป็นวีรบุรุษนะครับโดยเขานี่แหละเป็นคนนะครับสลายกลุ่มล็อกไปซึ่งกลุ่มล็อกนะครับก็ไม่ใช่กลุ่มธรรมดาเลยนะครับเพราะว่ามีเหล่าสีจักรพรรดิหลายคนเลยนะครับเคยอยู่ที่กลุ่มนี้มาก่อนนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่มากในอดีตนะครับด้วยเหตุการณ์นะครับที่มันแสดงให้เห็นเลยแหละครับว่ากราฟนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าพลเรือเอกนะครับโดยเป็นเหตุการณ์นะครับในมารินฟอร์ คูนะครับไม่ทําการห้ามไว้ก่อนนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นนะครับมันแสดงได้เห็นเลยแหละครับว่าถึงแม้ว่ากราฟจะแก่แค่ไหนนะครับแต่เขานะครับก็ยังมีพลังนะครับที่เหนือกว่าพลเรือเอกนะครับอย่างอาคาอินุเสียอีกจึงทําให้นะครับพลเรือโทกราฟเนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับมันแข็งแกร่งแน่นอนและแข็งแกร่งนะครับกว่าพลเรือเอกเสียด้วย มาต่อที่คนที่3มจะเรียกคนก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมขอเหมามาเลยแล้วกันนะครับสำหรับ4ี่จักรพรรดิในปัจจุบันนี้แน่นอนแหละครับว่า4ี่จักรพรรดิในปัจจุบันนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ดําลงตําแหน่งอยู่นะครับก็มีแชงคูด1แล้วบิ๊กมามสองนะครับไคโดนะครับแล้วก็หนวดดำนะครับสคนนี้แข็งแกร่งมากๆเลยแน่นอนแหละว,ว่าบางทีแล้วฝีมือของเขานะครับอาจจะเพียงแค่เทียบเท่ากับคนเรือเอกแต่ว่ามันก็คือในระดับที่มันเก่งแล้วไงมันระดับที่ว่าอาจจะเหนือกว่าพลเรือเอกไปแล้วด้วยซ้้านนคครีีมมวแข็ง อย่างมากโดยพวกเขาทั้ง4คนเป็น4ี่จักรพรรดิที่คานำนาานะครับของเหล่ารัฐบาลโลกไว้อยู่นะครับแน่นอนแล้ว่ารัฐบาลโลกนะครับก็ยังไม่สามารถจะไปแยมนะครับกับ4ี่จักรพรรดิได้เพราะพวกเขาเหล่านี้นะครับมีทั้งความเก่งกาจลูกสมุนนะครับพลังอำนาจอะไรต่างๆที่มันมากมายจริงๆมันมากเกินกว่านะครับที่รัฐบาลโลกนะครับจะสามารถก้าวไก่ไปได้จึงทําให้นะครับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับถ้าหากเรานะครับไม่เอา4ี่จักรพรรดิทั้ง4คนมาอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับพลเรือเอกหรือว่ามากกว่าพลเรือเอกเนี่ย ก็จะดูแบบว่าลำเอียงไปหน่อยใช่ไหมครับเพราะแต่ละคนนะครับมีอํานาจนะครับมีถินฐานมีแหล่งของตนเองนะครับในปัจจุบันนี้พวกเขานะครับก็ยังไม่ถูกรัฐบาลโลกนะครับจับตัวไปได้เลยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างที่มารินฟอร์ดนะครับที่แชงปูเนี่ยไปที่ว่ามารินฟอร์ดใช่ไหมแล้วเขานะครับไปหยุดสงครามนตอนนั้นหากคนเรือเอกนะครับมีความสามารถกว่าผมแดงนะครับทำไมเขาไม่จับตัวผมแดงไปหล่ะในตอนนั้นนะครับก็ยังปล่อยผมแดงมาได้นะครับในอนาคตที่ผ่านมานี้ซึ่งมันก็เป็นเครื่องยืนยันได้ชัดเจนเลยครับว่า4ีจักรพรรดิ ตอนนี้นะครับมีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าพลเรือเอกไปแล้ว มาต่อที่คนที่4ชายตาเหี่ยวมีฮอกนักดาบอันดับหนึ่งของโลกวันพีชนะครับแน่นอนหรือว,ว่าด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาแล้วเนี่ยมันจะดูด้อยกว่าพวกสีจก่จักรพรรดิใช่ไหมครับแต่ถ้าจะพูดถึงเพลงดาบของเขาแล้วการที่เขานะครับถูกได้รับการยกย่องว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งมันก็คงไม่ใช่คําโม้อย่างแน่นอนและบวกกับการที่ว่าเขานะครับมีฝีมือสูสีกับสีจกักรพรรดิอย่างแชงคูด,ด้วยนะครับก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมที่รัฐบาลโลกนะครับอยากจะได้ตัวเขามามากเลยในตอนแรกนะครับมันก็ดูแบบว่าไม่ไไดด้้้เเเเปป็็นนหอออกกขาาาางงแค่่ามาววววพตัี ใช่ไหมครับมันจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหากเรานะครับจะนับว่ามีฮอคนะครับมีความสามารถนะครับที่เทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่าพลเรือเอกนะครับด้วยความที่ว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งนะครับนักดาบอันดับหนึ่งเนี่ยแบบว่ามันไม่ได้ดูแบบด้อยๆเลยนะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กันมากเพราะว่าในโลกวันพีสแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่บุคคลใช้ดาบดูอย่างแชงคูดยังใช้ดาบเลยครับอย่างโรเจอร์ก็ใช้ดาบนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าเพลงดาบที่มันแข็งแกร่งของเขามันก็คงจะตัดไม่ได้แหละครับ มาต่อที่คนที่5้ามังกี้ดีดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับที่พวกเราเนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่เคยเห็นฝีมือของพี่แกเลยแม้แต่น้อยนิดแต่ด้วยเกติสักชื่อเสียงอะไรต่างๆนะครับบวกกับว่าเป็นถึงหัวหน้าคณะปฏิวัติแล้วแล้วก็ฝีมือของเขานะครับมันต้องไม่ร้อยกว่าพลเรือเอกอย่างแน่นอนแล้วก็ความที่ว่าพี่แกนะครับเป็นถึงพ่อของลูฟี่ด้วยเชื่อเลยแหละครับว่าความสามารถอะไรต่างๆมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วละครับแน่นอนเราอาจจะไม่เคยเห็นฝีมือของเขานะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปว่าเกติศักของเขานะครับคงไม่ได้ แบบว่าโอ้โหเป็นถึงหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับแต่มีฝีมือเนี่ยกระจอกย่อยนะครับหรือว่ามีฝีมือเนี่ยน้อยกว่าพลเรือเอกไปอีกนะครับบวกกับว่าเขานะครับเป็นถึงลูกชายของกราฟด้วยนะครับกราฟเนี่ยมันเก่งมากเลยนะครับลูกชายของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นนะครับแนอนาคตเราก็ต้องเฝ้ารอดูแหละครับว่ามังกีดีดราก้อนนะครับเขาจะมีบทบาทอะไรหรือเปล่าและความสามารถของเขานะครับจะทำให้พวกเราเนี่ยตกใจในความสามารถของเขาบ้างหรือไม่มาต่อที่คนที่6กซิลเวอร์เรอรี่รองกับตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับ โอ้โหพี่คนนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าความแข็งแกร่งนะครับมีมากน้อยเพียงใดนะครับแข็งแกร่งนะครับเคยประทะกับคิสซารุแล้วด้วยนะครับและสามารถสร้างบาดแผลกับคริสซารุได้ทั้งที่ตอนที่ว่าตอนต่อสู้นะนะครับพี่แกนะครับก็ร้างการต่อสู้มาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็แก่ด้วยนะครับคิดดูแล้วกันว่าตอนพิคพีนะครับของเรรี่นะครับฝีมือจะขนาดไหนนะครับแน่นอนหรือว่าฝีมือของเขาเนี่ยมันเหนือกว่าพลเรือเอกอย่างแน่นอนแต่ด้วยความที่เขาแก่นะครับแต่มันก็ยังเก่าอยู่นะครับก็ยังสามารถต่อสู้นะครับก ใช่ และวีรกรรมตอนหนุ่มๆของเขานะครับตอนที่อยู่กับโรเจอร์นะครับแน่นอนแล้วว่าฝีมือของเขานะครับหรือว่าวีรกรรมความสามารถของเขาเนี่ยก็แทบไม่แตกต่างกับโรเจอร์เลยจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ผมจะขอจับใส่ซิวเวอร์เรรี่นะครับอาจารย์ลูฟี่ในปัจจุบันนะครับที่เขาจะมีความสามารถมากกว่าพลเรือเอกไปอีกมาต่อที่คนที่7นะครับนวดขาวอดีตสจักรพรรดในเรื่องวันพีชนะครับที่เป็นอดีตเพราะว่าพี่แกได้ตายไปแล้วนะครับในตอนมารีนฟอร์ดนะครับเราได้เห็นหนวดขาวใช่ไหมครับหลายคนก็คงจะพูดว่าเฮ้ยนวดขาว จะสู้พลเือเอกได้เลยคือตอนนั้นเนี่ยหนวดขาวมันแก่มากแล้วนะครับบกวกกับว่าป่วยด้วยนะครับคือพลังของหน,นวดขาวในตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ถึงสัก50%เลยด้วยมั้งนะครับแต่ตอนที่พี่แก่พีคๆนะครับตอนที่หนวดเข่าพีคๆเลยเนี่ยเขาคือบุคคลนะครับที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยแน่นอนหรือว่าตอนพีคๆนะครับเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะณตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าพลเือเอกนะครับถ้าจะสู้กับหนวดขาาเลยเนี่ยก็คงจะต้องคิดทบทวนหลายทีเลยแหละครับเพราะว่าหนวดขเขดาาก็มธรร พลังของนวดขาวฝีมือของหนวดขาวนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างมังงะวันพีชนะครับตอนหลังๆเราจะเห็นว่ามันจะมีฉากการปะทะกันนะครับระหว่างโรเจอร์กับหนวดขาวซึ่งหนวดขาวนะครับก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าโรเจอร์เลยจึงทําให้นะครับเราไม่ควรมองข้ามนวดขาวไปนะครับกับความแข็งแกร่งของเขายิ่งตอนหนุ่มๆเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยแต่สังขารนะครับมันก็ไม่เที่ยงเลยครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับในความเป็นปู่ของปู่แกวยนะปู่นวดขาวเนี่ยแต่เป็นอันว่านะครับฝีมือและความสามารถของเขาเหนือกว่าพลเรือเอกอย่างแน่นอนมาที่คนที่แ 8คนสุดท้ายนะครับโอเด้งตัวละครใหม่แก่กองนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับแต่ว่าจริงๆมันก็อยู่มานานแล้วนะสำหรับโอเด้งนะครับในปัจจุบันนะครับโอเด้งก็ได้ตายไปแล้วสําหรับโอเด้งนะครับเขาเป็นคนนะครับจากประเทศวาโนนะครับซึ่งเขามีเพลงดาบที่แข็งแกร่งมากๆเลยและสามารถนะครับต่อสู้กับนวดขาวได้ถึงแม้ว่าเขาจะแพ้นวดขาวไปนิดนึงนะเอาแบบว่านิดนึงแล้วกันนะครับแต่ความสามารถของเขาการที่เขาจะไปประทะกับพลเรือเอกเนี่ยเชื่อเลยแหละครับว่าความสามารถของโอเด้งนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยกับการที่ว่าวีรกรรมของเขาตอนเด็กๆเนี่ยไม่อยากจะ พูดเลยครับว่าไปเที่ยวซ่องเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะครับสมัยแบบถ้าเป็นเรานะตอนนั้นเนี่ยแบบ เฮ้ยอายุเท่านั้นไปเที่ยวซ่องเลยหรอกินเหล้าอะไรอีกคืออะไรเป็นอะไรที่เป็นสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับโอเด้งแต่เสียดายนะครับในปัจจุบันนะครับเขาก็ได้ตายไปแล้วนะครับกับการที่เขานะครับแพ้กับไคโดแต่ว่าไม่ได้เป็นการแพ้เพราะว่าอ่อนกว่าไคโดนะครับแต่ว่าที่แพ้นะตอนนั้นนะครับเพราะว่าเป็นกลุบายนะครับของโอโรจินะครับแต่ว่าที่ผมอาทิตย์ในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยเลยครับว่ากลุบายนั้นนะครับมันเป็นกลุบายอะไรกันแน่นะครับก็เดี๋ยวเราไปเฝ้ารอชมกันแน่นะคนละกันแต่ความสามารถขอออองงโเเเเดดนนนะครรรัับกกก็ปไ้ลยหวว่่าาืื แน่นอนนะครับความสามารถความเก่งกาจเพลงดาบของเขาฝีมือของเขาพละกําลังนะครับแต่และสิ่งแต่ละอย่างนะครับมันเหนือมนุษย์จริงๆนะสลับไปเจ้าโอเด้งเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ8บุคคลนะครับที่ผมนําเสนอว่าแข็งแกร่งกว่าพลเรือเอกนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าการที่ว่าจะมาใส่ทุกตัวละครเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบโอ้โหคลิปนี้คงจะล่อไป20กว่านาทีนะครับเป็นอันว่าเอา8คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมก็เว้นช่องว่างมาแล้วแหละมันก็มีตัวละครตัวอื่นอีกนะครับที่มีความแข็งแกร่งนะครับกว่าพลเรือเอกเสียอีกนะครับซึ่งมันก็มีนะไม่ใช่แบบว่าไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเซงโงคุนะครับที่ว่าเหนือกว่าพลเรือเอก ก็ทาแค่แปดอันดับไงก็เลยเอามาแค่นี้ละกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะก็คอมเมนต์มาละกันนะครับอยากจะนาเสนอตัวไหนหรือคิดว่าตัวไหนเนี่ยที่มันน่าจะแข็งแกร่งกว่าพลนเรือเอกนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับคอมเมนต์มาเลยและสําหรับใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับสไครต์แชร์คลิปนี้ด้วยก็ดีนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาสําหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ